กองทัพไทยซึ่งมีเนื้อเพลงไพเราะแล้วก็กินใจมากทีเดียวครับในตอนนี้ขบวนดุริยางค์ของสามเหล่าทัพก็กำลังเคลื่อนมาสู่บริเวณเบื้องหน้าของประธานในพิธีคือพลเอกสายหยุดเกิดผลผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในขณะนี้วงดุริยางค์ของสามเหล่าทัพ ก็ได้ บรรเลงผ่านประธานในพิธีไปทางบริเวณด้านพระที่นั่งอนันตสมาคมแล้วนะครับ ติดตามมาด้วยหน่วยทหารทั้งหมดซึ่งจะได้เข้ามาสู่ภายในบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าแห่งนี้ซึ่งสำหรับทหารทั้งหมดนี้นอกเหนือจากแตรวงโยธวาทิตสามกองทัพแล้วก็จะเป็นของ
อันกองแรกนะคะลำดับแรกก็ ที่ติดตามแตรวงของโยธวาทิตของสามเหล่าทัพนะคะก็มีกองบัญชาการกองผสม แล้วก็ตามมาด้วยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนในเรือโรงเรียนในเรืออากาศ ตอนนี้กองบัญชาการกองผสม